Valrhona เนี่ยตามชื่อแล้วนะครับ แปลว่าช็อกโกแลตแห่งหุบเขาโรนนะครับ มีอายุถึง หนึ่งร้อย ปีแล้วตอนนี้ครับ ตั้งแต่เปิดบริษัทนี้ขึ้นมานะครับ เขาจะเริ่มเรื่อง sustainability เนี่ยตั้งแต่ต้น แล้วก็จนถึงการส่งนะครับ แล้วก็การผลิตด้วย แต่ละ process ของการทำช็อกโกแลตเนี่ย Valrhona จะพยายามทำให้มันเป็น sustainability ทั้งหมดนะครับ
เป็นการพบปะของของทาง Volvo ที่จัดให้ ให้ลูกค้าได้มาได้มาจัดกิจกรรมแบบนี้ค่ะ มันมีประโยชน์แล้วก็ได้ฝึกทำจริง ๆ ด้วยค่ะ
รู้สึกดีนะคะ บรรยากาศแบบที่น่ารักแบบนี้ค่ะ ก็อบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าได้ความรู้ด้วย
It was fun learning about, you know, what the Valrhona brand is doing, and I really enjoyed learning, and now I'll enjoy eating it as well.
เชฟสอนวิธีทำละเอียดมากเลยครับ วิธีการทำแล้วก็วิธีการ treat เวลาทำเค้กช็อกโกแลตนะครับ
ละเอียดอ่อน
ใช่ทำค่อนข้างยากเลย
ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเทคนิคอะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ แล้วก็เทคนิคในการแต่งแต่งหน้าช็อกโกแลตก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ
ตัวผมเองก็ทำอาหารเหมือนกัน แล้วเราก็มีปัญหากับการผสมช็อกโกแลตกับครีมมาตลอดเลย ว่าทำทีไรก็เละทุกที ก็วันนี้ได้เรียนรู้ trick ใหม่ๆจากเชฟมาก็จะเอากลับไปลองทำดูที่บ้านนะครับ
คิดว่าเป็นงานที่ให้ความรู้นะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ที่บอกว่า Volvo ค่อนข้างจะมองอะไรที่เป็น sustainability
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ Volvo Studio Bangkok มากเลยค่ะ ที่ให้เราสองคนนะคะ ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ